สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะจะมาพูดถึงอิทธิพลจากดาวพระเสาร์นะคะ ในช่วงก่อนที่ดาวพระเสาร์จะทำการโคจรยกย้ายราศีครั้งใหญ่ ย้ายจากราศีกุมเข้ามาสถิตอยู่ที่ราศีมีน จะมีแรงถีบแรงส่งจากดวงดาวนะคะ เพราะดาวพระเสาร์นั้นถือว่าเป็นดาวใหญ่เป็นดาวที่มีอิทธิพลสูงส่งต่อแต่ละลัคนาราศี เมื่อดาวใหญ่จะทำการโคจรยกย้ายย่อมมีแรงถีบเกิดขึ้นค่ะ ดังนั้นเรามาดูกันนะคะว่าแต่ละลัคนาราศีจะได้รับผล หรือว่าได้รับแรงถีบแรงส่งจากดาวพระเสาร์ในครั้งนี้อย่างไรบ้างค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภคะ ดาวพระเสาร์นั้นเปรียบได้กับดาวแห่งครูใหญ่นะคะหรือว่าดาวแห่งบททดสอบค่ะ เป็นดาวแห่งวินัยค่ะ ซึ่งดาวพระเสาร์เนี่ยมักจะให้ทั้งภาระความรับผิดชอบ ให้ทั้งบทเรียนชีวิตที่ลึกซึ้งนะคะ โดยเฉพาะในช่วงที่ดาวพระเสาร์ดาวโทษทุกข์ดาวบาปเคราะห์ใหญ่กำลังจะทำการโคจรโยกย้ายจากราศีหนึ่งเพื่อมาสถิตอยู่อีกราศีหนึ่งเนี่ยมักจะส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศีค่ะ ถ้าเป็นในเชิงของชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะคะ ดาวพระเสาร์เนี่ยก็จะส่งแรงถีบ แรงส่งสุดท้ายเกี่ยวกับด้านการงานค่ะ เพราะดาวพระเสาร์กำลังจะยกย้ายออกจากเรือนกัมมะ เรือนการงานและโคจรเข้ามาสถิตอยู่ที่ราศีมีนซึ่งนั่นก็คือเรือนลาภะของดวงชะตาค่ะ ดังนั้นในแง่มุมของการงานและการเงิน ถือว่ามีความสำคัญอย่างมากต่อชาวลัคนาราศีพฤษภในจังหวะนี้นะคะ ขออธิบายอย่างนี้ก่อนค่ะว่าดาวพระเสาร์จะส่งแรงถีบแรงส่งสุดท้าย ต่อชาวลัคนาราศีพฤษภเป็นระยะเวลาประมาณ สิบห้า วัน คือก่อนที่ดาวเสาร์จะย้ายจริง เจ็ด วัน หลังจากที่ดาวเสาร์ย้ายไปแล้ว เจ็ด วัน แล้วก็วันที่ดาวพระเสาร์ย้ายด้วย หนึ่ง วัน รวมเป็น สิบห้า วันนั่นเองนะคะ เรามาพิจารณากันไปในแต่ละด้านสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภสมัยขอเริ่มต้นกันที่ด้านการงานกันก่อนเลยนะคะ ในด้านการงานการเรียนหรือความรับผิดชอบของชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงที่ดาวพระเสาร์เนี่ยได้ส่งแรงถีบต่อตัวคุณเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนคุณต้องแบกรับภาระหนักขึ้นแบบกระทันหันอยู่ๆหัวหน้างานก็โยนงานมาให้ อยู่ๆเพื่อนร่วมงานก็เรียกคุณให้ไปช่วยแก้ไขสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้ งานคุณเองก็เยอะอยู่แล้ว ยังจะต้องไปช่วยจัดการแก้ไขงานให้คนอื่นด้วย เนี่ยแหละค่ะ มันเป็นช่วงจังหวะที่คุณจะต้องแบกรับหน้าที่มากขึ้น หรือคนโยนงานมาให้คุณมากขึ้น หรืออาจจะเป็นออเดอร์ใหญ่ๆจากลูกค้าที่เข้ามาในช่วงนี้พอดีพอดีก็ได้นะคะ มันมีเรื่องที่คุณจะต้องใช้สภาพแรงกาย ใช้สภาพความคิดของตัวเองมากขึ้นนะ และสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภบางคนบางท่านก็อาจจะกำลังถูกทดสอบในเรื่องความอดทนต่อด้านการงานก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกับบุคลากรในที่ทำงาน มีเรื่องที่ มีความคิดเห็นไม่ตรงกัน มีทัศนคติไม่ตรงกันนะคะ เกิดการทะเลาะเกิดการถกเถียงกันเกิดขึ้น อันนี้ก็เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกัน ใครที่อยู่ในวัยทำงานวัยเรียนนะคะ ก็ต้องพยายามระมัดระวังอารมณ์ที่แปรปรวนของตัวเองด้วยนะคะ ประการต่อมาค่ะ คนในที่ทำงานอาจจะคาดหวังจากชาวลัคนาราศีพฤษภมากขึ้น หรือไม่เช่นนั้นนะคะ เวลาที่คุณหยิบจับทำอะไรเนี่ย คนก็มักจะเพ่งเล็ง คนก็มักจะรอดูผลงานหรือรอดูผลลัพธ์ มันเป็นแรงกดดันที่เกิดขึ้นต่อตัวคุณโดยที่คุณไม่ได้สร้างแต่คนอื่นสร้างขึ้นเพื่อมากดดันตัวคุณอีกทีนึงมันเป็นประมาณนี้นะคะ หรือไม่เช่นนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภจะรู้สึกว่าในองค์กรเวลามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นเนี่ย มันจะส่งผลกระทบต่อตัวคุณไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนรูปแบบการทำงาน เปลี่ยนทีมที่ทำงานร่วมกันมา คนนั้นออกไปมีคนใหม่เข้ามาทำให้คุณต้องตัดสินใจ หรือทำให้คุณต้องปรับตัวครั้งใหม่ อันนี้ก็เกิดขึ้นได้สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ และสำหรับท่านใดที่อยู่ในตำแหน่งงานที่สูงหน่อยนะคะ เป็นผู้บริหาร เป็น manager เป็น supervisor ประมาณนี้นะคะ อาจจะมีเรื่องที่คุณนั้นถูกท้าทาย ถูกท้าทายในความเชื่อถือ ถูกท้าทายในความสามารถอย่างนี้ก็ได้นะ ถูกท้าทายว่าคุณจะจัดการอย่างไร มันมีเรื่องที่คุณต้องทำอ่ะ มันเป็นเหมือนบททดสอบที่คุณจะต้องก้าวผ่านไปให้ได้อ่ะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะส่งความเครียดต่อชาวลัคนาราศีพฤษภไม่มากก็น้อยนะ ในจังหวะที่ดาวพระเสาร์ส่งแรงถีบแบบนี้นะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ เวลาที่มีเรื่องราวหรือว่าเหตุการณ์อะไรที่คุณจะต้องเผชิญเนี่ย ชาวลัคนาราศีพฤษภจะต้องพึงระลึกไว้เสมอเลยนะคะ ถ้าเป็นเรื่องงานจะต้องจัดการอย่างละเอียดถี่ถ้วนต้องใช้ปัญญา อย่าใช้อารมณ์ ต้องใช้สติ แล้วก็ต้องวางแผนให้ดี จัดระเบียบงานให้ดีนะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะลงตัวลงรอยของมันได้เองค่ะ ประการต่อมานะคะ ถ้าเราจะพิจารณาในแง่ของการเงินการทองนะคะ โชคลาภหรือว่าความมั่นคงในชีวิตนะ ในจังหวะที่ดาวพระเสาร์กำลังจะโคจรยกเข้าสู่เรือนลาภะของดวงชะตา มันไม่ได้หมายความว่าจะส่งผลทำให้คุณมีเงินก้อนใหญ่ก้อนโตเพียงอย่างเดียวนะ แต่มันยังส่งผลบอกว่าชาวลัคนาราศีพฤษภอาจจะมีเกณฑ์เสียเงินก้อนใหญ่ก้อนโตได้เช่นเดียวกัน ช่วงนี้มันเป็นเกณฑ์ที่เผลอใจง่ายหรือว่าใจอ่อนใจดีกับใครจนเกินไป อาจจะมีเกณฑ์ให้คนอื่นหยิบยืมเงินก้อนใหญ่ก้อนโตหรือบางทีเจอของลดราคา เจอของที่เขาจัดโปรโมชั่นต่างๆ แล้วมันน่าซื้อมันล่อตาล่อใจ คุณอาจจะใช้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตของคุณเพื่อไปซื้อมา เพราะคุณมองว่ามันไม่มีอะไรที่จะลดไปมากกว่านี้อีกแล้ว ก็เลยรีบคว้ามานะคะ มันอาจจะทำให้คุณใช้จ่ายเงินโดยใช้อารมณ์ได้นะ และชาวลัคนาราศีพฤษภอาจจะมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินก้อนไปกับบ้าน ครอบครัว อย่างเช่น ซ่อมแซมของในบ้าน ซ่อมแซมรถ หรือใช้จ่ายเงินเพื่อพยุงคนอื่น ช่วยเหลือคนอื่นนะคะชาวลัคนาราศีพฤษภอาจจะต้องพึงระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายเอาไว้หน่อย เพราะว่ามันจะมีความใจใจใหญ่มือเติบเกี่ยวกับการใช้จ่ายเงินด้วยนั่นเองค่ะ และสำหรับชาวพฤษภบางคนนะ ในช่วงจังหวะที่ดาวพระเสาร์ส่งแรงถีบส่งแรงท้ายมาแบบนี้เนี่ย มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าเงินที่คุณได้มาเนี่ย ไม่คุ้มค่ากับค่าแรงที่คุณลงไปนะคะคือคุณทุ่มเทสรรพแรงกายของคุณทั้งหมดอะแต่ผลลัพธ์สุดท้ายคุณได้เงินมาเท่านี้คุณอาจจะยังไม่พอใจนะคะมันยังมีความรู้สึกว่าได้มาน้อยหรือเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจเกี่ยวกับการเงินการทองของตัวเองบ้างนะคะอารมณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นได้กับชาวลัคนาราศีพฤษภนะ ประการต่อมาค่ะถ้าเราจะพิจารณาในแง่ของความสัมพันธ์ในครอบครัวหรือความสัมพันธ์กับเครือญาติหรือเพื่อนฝูงก็ตามแต่นะคะในจังหวะที่ดาวพระเสาร์กำลังจะทำการโคจรโยกย้ายราศีในครั้งนี้นะคะเหมือนกับว่าดาวพระเสาร์จะช่วยคัดกรองคนนะดาวพระเสาร์จะช่วยเลือกคนเฟ้นคนที่เหมาะกับตัวคุณให้ยังอยู่ใครที่ไม่เหมาะกับตัวคุณจริตไม่ตรงกันศีลไม่เสมอกันหรือมีความขัดแย้งมีรอยร้าวเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะคัดกรองคนเหล่านั้นให้ออกห่างจากตัวคุณไป ไม่ว่าด้วยปัจจัยหรือเหตุผลใดก็ตามนะคะดาวพระเสาร์จะช่วยคัดกรองคนที่เหมาะกับตัวคุณให้ยังอยู่เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภคะคุณอาจจะต้องทำใจหน่อยนะถ้าจะต้องจบความสัมพันธ์กับใครบางคนและต้องเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครใหม่ๆก็อย่าปิดกั้นอย่าปิดใจสมัยหมายถึงทุกความสัมพันธ์เลยนะไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์กับเพื่อนฝูงหรือเครือญาติแต่มันเป็นความสัมพันธ์ในเชิงของชู้สาวหรือว่าความรักความใคร่ด้วยนั่นเองนะคะคุณอาจจะมีการสิ้นสุดความสัมพันธ์หรือต้องห่างไกลกับใครบางคนที่คุณรักและหวงแหนด้วยนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นเวลาที่มีปัญหาเกิดขึ้นอยากจะให้ชาวลัคนาราศีพฤษภมีการพูดคุยอย่างตรงไปตรงมาอย่าเก็บทุกอย่างไว้คนเดียวและอย่าใช้ถ้อยคำที่รุนแรงเพราะมันอาจจะทำให้ปัญหาเล็กบานปลายเป็นปัญหาใหญ่ได้นะคะทุกอย่างต้องอาศัยการสื่อสารอย่างมีเหตุและผลนะ ประการต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภถ้าเราจะพิจารณาในด้านของสุขภาพนะคะไม่ว่าจะเป็นสุขภาพจะสุขภาพกายหรือสุขภาพใจก็แล้วแต่นะถ้าเราจะมองที่สุขภาพกายกันก่อนช่วงนี้จะมีอาการปวดหลังปวดกล้ามเนื้อเอ็นตึงนะคะหรืออาจจะมีโรคกำเก่าหรือโรคประจำตัวเก่าๆของตัวคุณมันอาจจะกำเริบถ้าเกิดว่ามีอาการที่มันไม่พึงประสงค์หรือรู้สึกแปลกๆในร่างกายอย่าชะล่าใจค่ะต้องรีบปรึกษาแพทย์ปรึกษาหมอให้ดีเพราะมีเกณฑ์เป็นไปได้ที่คุณจะเจอกับหมอดีหมอเก่งเจอกับแนวทางการรักษาที่ถูกต้องและแม่นยำมากขึ้นดาวพระเสาร์กำลังจะมุ่งหน้าเข้าสู่เรือนลาภะมาอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระพฤหัสซึ่งเป็นบ้านเรือนแห่งการแพทย์การพยาบาลการศึกษาความรู้ความเมตตาดังนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภอาจจะได้เจอกับแพทย์หรือหมอที่เขามีความเฉพาะทางหรือชาญฉลาดในด้านนั้นๆจริงๆนะนี่ถือว่าเป็นโอกาสดีเหมือนกันนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีพฤษภก็ค่อนข้างดื้อรั้นหลายคนไม่ชอบไปโรงพยาบาลหลายคนไม่ชอบไปพบแพทย์พบหมอก็เลยปล่อยตัวเองไว้แบบนั้นมันก็ยิ่งแต่ทำให้ปัญหามันบานปลายเกิดขึ้นได้เกี่ยวกับสุขภาพนะคะถ้าเราจะพิจารณาในแง่ของสุขภาพใจชาวลัคนาราศีพฤษภอาจจะมีสภาวะซึมเศร้าอ่อนๆอยู่เหมือนกันนะมีความรู้สึกว่าหมดแรงอ่ะหมดกำลังใจ รู้สึกท้อถอย รู้สึกว่าไม่มี passion รู้สึกหมดไฟได้ในบางครั้ง และบางทีคุณอาจจะรู้สึกนอนไม่หลับ เพราะมีการแบบเหมือนกับว่าหลับหลับหลับตื่นตื่นนอนนอนหลับไปแล้ว แล้วตื่นมากลางดึกแล้วนอนหลับต่อไม่ได้ อันนี้ค่ะมันเกี่ยวข้องกับจิตใจ ต้องรู้จักปรับตัว พยายามออกกำลังกายอย่างเบาๆ อย่างเช่นโยคะ การฟังดนตรีเพื่อผ่อนคลายหรืออยู่กับธรรมชาติให้มากขึ้น แบบนี้ก็จะส่งผลดีต่อสุขภาพของคุณทั้งด้านจิตใจและร่างกายนะคะ ดาวพระเสาร์นะคะกำลังจะผลักดันให้ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยได้เจอกับบทเรียนใหม่ค่ะ อะไรที่คุณเจอมาในช่วงสองปีหรือสองปีครึ่งเนี่ยมันกำลังจะจบลง และมันกำลังจะมีบทเรียนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภจะเจอเรื่องที่ท้าทายใหม่ แต่คุณก็ไม่ต้องกลัวนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเจอมันล้วนแล้วแต่จะนำมาเป็นประสบการณ์เป็นบทเรียนชีวิตที่จะนำพาตัวคุณไปสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จได้นะคะ และชาวลัคนาราศีพฤษภจะต้องพึงระลึกด้วยนะว่าในช่วงที่ดาวพระเสาร์ทำการโคจรโยกย้ายมาสถิตอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยมีโอกาสที่คุณจะได้พลิกชีวิตมาร่ำรวยมั่งคั่งมากยิ่งขึ้นถ้าคุณตั้งใจถ้าคุณเต็มที่กับสิ่งที่คุณทำหรือเจอลู่ทางที่ใช่สำหรับคุณนั่นเองค่ะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภชาวพฤษภท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้นะคะ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆ กล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวง เข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ